ในขณะที่เรากำลังกินสาฮูร กินข้าวหมดแล้ว เขาอาซานซุบฮี เราก็เลยดื่มน้ำด้วยสาเหตุเรานั้นยังไม่ได้ดื่มน้ำ ถามว่าเสียบวชหรือไม่ และถือว่าเป็นการดอรูเราะห์หรือไม่ พี่น้องฟังให้ดีนะครับ การที่เรากินข้าว ซาฮูร ตอนหัวรุ่ง ซึ่งขอบเขตของมันก็คือซุบฮีเข้าซุโบฮ์ กินไม่ได้แล้ว แล้วทีนี้อุลามะเขาวางไว้ วักตูอิมซาก10 นาที 7-8 นาทีก็ยังดี ให้เราเสร็จสรรพก่อนนั้น เพื่อกันพลาด แล้วทีนี้ด้วยสาเหตุเราไม่ได้ดูนาฬิกาหรืองัวเงียตื่นขึ้นมาก็รีบรีบ รีบกิน กลัวว่าเวลามันจะหมด กำลังกินหมดพอดีข้าวแต่น้ำยังไม่ได้ดื่ม ได้ยินเสียงอาซานก็รีบกระดกน้ำแก้วหนึ่ง การดื่มน้ำหลังจากเสียงอาซานนั้นเสียแน่นอนนะครับ บวชของเรานั้นถือศีลอดของเราในวันนั้นเสียนะครับ เพราะกฎกติกาของการถือศีลอดนี้เมื่อถึงเวลานั้นปั๊บ อย่าว่าแต่จะดื่มอะไรหรือกินอะไรตาม แม้กระทั่งเศษอาหารเนี่ย ที่ติดที่ฟันหรือยังอยู่ในปาก กลืนพร้อมกับน้ำลายยังไม่ได้เลย ทั้งที่เศษอาหารมันนิดเดียวก็ยังไม่ได้ เลยต้องระวังนะครับ ซาฮูรนั้นกินดีไม่กินซาฮูรมันก็มักรุฮ์แต่มันมีขอบเขตของมัน นี่คือ อิจมะอุลามะเลยนะไม่ใช่มีคิลาฟนะ แต่ถึงแม้ว่ามีพี่น้องของเราบางคนเข้าใจผิดไม่ต้องตกใจข้าวเหลือในจานให้กินต่อ <laughs> ไอ้นั้นพลาดไปไกลเลยนะออก ทะเลอินเดียไปเลย <laughs> นั้นออกทะเลอินเดียมันนั้นใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้แน่นอนแบบนั้น เข้าใจแล้วนะครับคำตอบชัดเจนว่าไม่ได้